ทีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ค่ะ โอ้โห ข่าวดีข่าวดี โอ้ข่าวดีของแม่คำใสแม่คำใสอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นยังไงแม่
หายไปไหนมา
หายไปไหนมา
เห็นปิดร้านนะฮะ
เออ ปิดร้านแล้วหายไปเลย
ตั้งแต่บ่ายสอง
อ่ะกลับมาก็บอกว่ามาเอาคลิปมาเอาคลิปว่าสันว่า
ไปว่าจะซ่อมไม่ได้
<laughs> เออ เป็นจังไดนี่
ต้อง ที่ธนาคาร
อ่ะ
ก็เลยพี่เพชรสมรบอกว่าไปเอาหม
นิดูนิดอ่ะถือกล้องให้แกหน่อย
โอ
ห้มู
ถ่ายทุ่นแต่ต้นกล้วยน่ะคลิปแกนะ
เอ
เออ เอา
อ
เอา
อันนี้เป็นหน้ากากหมูนะคะ หน้ากากหมู
อืม
อืม
อันนี้เป็นเนื้อหมูบดให้เอามาให้ลุงพลอ่า
โอ้
อ่า ไส้แล้วก็เนื้อหมูบด แล้วก็หน้ากากให้เราทำกินอ่าที่
อืม
ต้นกัน
โอ้
เออ อันนี้มีไส้อ่อนด้วย มีหน้ากากหมูแล้วก็เนื้อหมูบดนะคะ ยกไม่ได้หรอกป้าคำแสงมันหนัก
กี่กิโลทั้งหมดเนี่ย
ไม่รู้เลย
อ้าว
เขาให้ไปรับก็ไปรับ
ไม่ได้ถามเขาเลย
อ๋อ
ไม่ได้ถามเขาเลย เขาบอกว่าพี่สมรสั่งมาเสียบ่อยว่าอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า อืม
อ่าหมูบดแล้วก็อ่าไส้หมูแล้วก็หน้ากากหมู
อืม
ก็ก็ไปรับมาแล้วก็ตอนเย็นก็ใครจะทำอะไรตอนไหนก็อยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินไป
อืม
อายาชีเป็นตัวแทนแม่
โลด
อืม
ครัวรับอ่าส่ง
เอา
เออ
มอบส่ง
เอาเอา
แม่ครูอันนี้ละนี่
มอบ
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ
คุณ
ที่ประจำ
เออยาอาชิเออ
ค่ะก็ประจำเลยที่เอามา
อัน อันนี้นะพี่เพชรสมรบอก ให้ย่าที่อยากทำอะไรกินที่ต้นตอนเย็นเออ
ค่ะพากันกินนั่นเองเนาะ กินตอนเย็นนี่บ่
อันนี้นะให้ ให้ใส่ว่าอะไรนะ
ผัดกะเพรา
ที่เออ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือทำอะไร อันนี้ไส้หมูนี่ก็ย่างกินก็ได้อายก
อ่า จ้า
ก็ได้รับแล้วเนาะ
ขอบคุณป้าคำสายเอามา
อ่านะ
โอ้เสียบอยให้เข้าไปเอาเนาะ
ส่งมอบแล้วนะคะ
เออ แล้วค่อย
โอ
ผู้ใหญ่ใจดี
ไปแล้ว
้หนักมาก
พี่แม่เพชรสมร
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพร
เพราะว่า ตอนดึกเราก็ไปแล้ว ก็กินตอนนี้แหละ
จ้าเออใช่เราก็จะเดินทางไปแล้วเย็นนี้เราจะไปกกอกเปลี่ยนแผน
เออแล้วก็ เออ เปลี่ยนแผนก็เปลี่ยน
เจ้ากระมือเจ้ากระมือน้ำ
ไว้
ก็กินตอนเย็นนี่แล้วกินแล้วก็มือ
อ่า เออนั่นละ
ค่อยก็จะเมื่อตอนเย็นนี่แหละไป
ไปไปนำกัน
เขาจะพาไปนะ
บ้านบ้านเกิดเนาะใกล้บ้านเกิดค่อยก็ไปแล้ว อ่าเพื่อนเพื่อนก็โทรบอกว่า
จ้า
ถ้าไม่มาจะไปนำเหยียบอยู่ที่อ่าโคกหนองนาอ้าว
อ่าตอนแรกว่าจะไปคืนนี้นะฮะ แต่ป้าสวนผักบอกว่าไปคือเย็นนี้เถอะ
คืน
นะเออ
เออ จะไม่ได้รีบ
จ้ะ ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนการเดินทาง
แล้วก็ อ่าพี่สมรบอกว่ากินให้อิ่มแล้วเวเวลาไปถึงนู่นก็ให้เสือเต้นแบบไม่หยุด
โอ
เขาสั่งมา
้ ให้เสือเต้นไม่หยุด
คืนนี้เขามีรำวงย้อนยุค
แล้วแต่เราไป้ทันไหมไม่ทัน
โอ
ทันโอ้ยกว่าเขาจะเลิกก็ตีหนึ่งแล้วมั้ง
ทัน บอโอ้
อืม
มัน
อืม แต่กะ แต่ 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 แต่มานี่แต่
อ่าไปฉีดยามาแล้วนะ
เออ
เออ เพราะว่าจะเต้น
โอ้โห จริงบ่
ไปหาหมอมาเลย ก็ไปหาหมอมาแล้ว กันไว้แล้ว
เออเออ เออ
ตอนเย็นจะเต้นกับเพื่อน
โอ้โห
ก็เพื่อนบอกว่ากกตูมมะนาว หางแดง
เออ
บ้านขัวสูง กวนบุญ
เออ
ให้ไปรวมตัวอยู่ที่นั่น
แล้วพ่อฟื้นจะเต้นไหมอ่ะ
ไม่รู้แต่เขาบอกว่านางคำใสให้มาให้ได้
โอ
เออเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
้ ถ้าไม่ได้ไปนี่ไม่ได้นะ
ก็เลยไปฉีดยาซะก่อน
อืม
ไปฉีดยาหนึ่งเข็ม เอายาไปกินด้วย
จ้ะ
ตอนเย็นนี้ก็นอนหลับละหลับที่รถนะคะ
อืม อ่ะ
ก็เลยหลานค่อยเนาะ
อ่ะ นี่นะ ต้นอ้อก็รำก่อนนะคะเย็นนี้มีงานรำนะคะ
กินนี้จะหมดไหมลูก หมดไหม
เออ เย็นนี้มีงานรำกินข้าว
น่าจะหมดอู้หู
ชอบกินข้าว
แต่ตัวเล็
หมูทอดกระเทียม
กๆนะคะ
แบบแห้งๆนะคะ แบบ
อือหือ
แบบหมูหมูสับแห้งๆ
อืม
อ่าน้องต้นอ้อชอบนะ หมูชิ้นไม่ชอบ อืม
โตเป็นสาวแล้วนี่โอ้ยลูกอะ
เพราะว่าน่าจะน่าจะกินง่าย อืม
ร้อน
<laughs>
ผมก็ยาวแล้ว
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะน้องต้นอ้อ
อืม
ปห้าแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะปห้า
สาวแล้วนะ
ยังติ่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 งนะเนี่ย
คือแป๊บเดียว จะให้ไม่ไม่ให้ย่าคำใสแก่มันเป็นไปไม่ได
โอ้โหเครื่องร้อนแล้วนะคะ เอฟ้ซี
ลูกหลานก็แย่งไปหมด
นะเดี๋ยวค่อยต่อคลิปนะคะ
แบบว่ายังเล็กอยู่เรียนอยู่
อื ม จ้ะ
ก็มีอ่าพี่ลาล่าพี่ลาล่าบอกว่า
โอ้แม่คำใสว่าน้องต้นอ้อกลับบ้านตอนไหนนะ เดี๋ยวมีค่าขนมให้นะคะ จ้ะ
จ้าถ้าลำก็จะเก็บไว้เก็บไว้
อ่าของเด็กหญิงแอนก็แซวว่ามีของเด็กหญิงแอนไหม
ไม่มีแอนหาเงินเป็น
ไม่มีนะคะเอฟซี จ้ะ
<laughs>
<laughs> อ่าก็พูดหยอกๆนะ จ้ะ
ก็ปีใหม่แล้วเนาะ
น้องต้นอ้อนี่ยิ้มเลยนะ
เนาะคุณคุณหลานคุณเหลนเนาะปีใหม่แล้วก็
อืม
อ่าเป็นย่าคนก็ต้องมีอะไรให้แหล้วเนาะ
ค่ะ เออ
โอ้
โอ้
แต่ว่า
สงสัยมีบิ๊กสะพายให้น้องต้นอ้อแน่นอนเลย
ถ้ามีลำก็ยังดีนะถ้าไม่มีลำก็
ฮะ
สงสัยว่าจะได้น้อยฮะ
อ๋อ
สงสัยจะได้น้อยถ้าไม่มีลำถ้ามีลำเยอะๆก็จะได้อยู่
อืม อืม
นะคะ
อันนี้เรียกอะไรนะ เรียก เรียกอะไร
หลาน
นั่นแหละเรียกแม่คำใสเรียกต้น
ย่าโอ้ย
เรียกย่าเนาะ
ตั้งแต่เขาเล็กๆตั้งแต่ชิดกลับบ้านตอนนั้นก็ยังขี่คออยู่
อืม โอ
ไปกับแม่นะ
้
พอมาเห็นตอนนี้โอ้โหสูงขึ้นอู้จำไม่ได้
เออ เนาะตอนนั้นเขาเล็กตัวเล็กๆอืม
ตัวเล็กๆตอนนั้นจะไปปีใหม่
<laughs>
อ่าย่าเอาเงินให้ห้าร้อยฝากไปห้าร้อยก็สวัสดีจ้าคุณย่าอยู่ที่คอพ่อ
ตั้งใจ ตั้งใจฟังก่อน <laughs> ตั้งใจฟังก่อนนะเนี่ยดูดู
เอออยู่ที่คอ <laughs> จำได้ไหมที่ขี่คอพ่ออยู่น่ะ ไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวก็บอกว่าชิดเอ้ยพา ลูกไปเที่ยวไป
จำไม่ได้แล้ว
มันจำไม่ได้เขาเล็กอยู่
จำไม่ได้แล้ว
แต่หน้าเขาอุปุอยู่นะไม่ไม่ผอมอย่างนี้เด้อ
อืม
อ่าไม่เหมือนกับแอดมินน้อยแอดมินน้อยเนี่ยตัวผอมอันนั้นน่ะตัวใหญ่
อืม อืม จ้ะ
ตัวนั้น เท่าก็สองปีนี่แหละเท่าแอดมินน้อยนี่แหละสองปีตอนนั้นนะ
อืม
ไปกับแม่เขาด้วย โอ้ยถ้าใครพูดกับพ่อเพื่อนไม่ได้นะคะ เขา
หวงหวงเลย
เออเขาห่วงพ่อเขา
เออไม่ได้
เอออย่ามาจับพ่อเนอะ
ใครจีบพ่อเนี่ยหวงเลย
โอ้ยไม่ได้ใครใกล้ไม่ได้
เนาะ เออ
ตอนนั้นโอ
<laughs> ตั้งใจฟังก่อน้ตั้งใจฟัง
ย เดี๋ยวนี้ล่ะเชิญพ่อ
อืม
<laughs>
ทานไปเลยค่ะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเป็นส่วนตัวเขาเด้อต้นอ้อ เหลืออีกนาทีเดียวลูกชดเข้าไปเดี๋ยวแปดนาทีก่อน <laughs> มันจะไม่หมด <laughs> เหลืออีกนาทีเดียวก็ได้แล้ว แม่เห็นต้นอ้อก็โอ้อยากกินได้แหละโอ้ยครบแล้วลูกคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้เด้อฝากกดไลค์
อ้าวไปแล้ว
ติดตาม
โอ้ดู <laughs> ไหนพอจบคลิปแล้วก็ไปแล้วนะพี่น้องดูนะเออนะแม่คุยจนถึงแปดนาทีแล้วนะ
เออแปดนาที
จ้ะ
เอาตอนนั้นเขาตัวใหญ่เลยต้นอ้อนะตัวใหญ่ทำ
ยังยังยัง
อุปุอยู่ ให้ยิ้มก็ไม่อยากยิ้ม
อืม
คาแต่ห่วงพ่อเพิ่น
อืมอ้าวใครจะไปห่วงเนาะ เนาะอ้อนเนาะ เนาะ เออพ่อหล่อไหม
ลาล่ายิ่ง
พ่อชิดหล่อไหม
อ่าไม่อยากพูด
เอาแล้วงานนี้
ไม่มั่นใจแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนั้นหล่อ
ไม่มั่นใจแล้ว
เออตอนนั้นหล่อ
ถึงกับต้องชะงักเลยนะเมื่อเจอคำถามนี้
<laughs>
<laughs> แล้วตลอสวยไหม
อ๋อ
สวยไหม เอาคิดก่อนคิดก่อน
ย่าปีนี้ย่าแก่ไหม โอ้ยังไม่แก่อยู่
เออ <laughs>
<laughs> ก็ดีใจ
เออ
ร้านโกหกก็ดีใจนะคะ
เอาแล้วค่ะ
นะ
อ่ะ
ไปเปิดร้าน
นี่นะคะเย็นนี้ก็มีรำนะคะ
อ่ามีร้านแหละอยู่ไปเอาถุงเท้ามา
จ้ะมีรำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง
ได้ยินไหมไปเก็บถุงเท้าหลังบ้านเพราะว่ามันร้อน
นะ อืม อ่ะเย็นนี้ลุงช่างนะกับป้าสวนผักและทีมงานนะก็จะเดินทางไปพักที่กกอกนะคะมีการเปลี่ยนแผนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนะบ๊ายบาย